น้องอียา กำลังว่าสิลงอัน
มัดหัวก่อนมัด
ไปบ้านนุ่นสูงทางนิพาดเห็นผอยากไปนำ
มัดก่อนมันอะไรวะมันอะไรวะมึงมึงมึง เป็นทหาร
ปกเด้อขันอยากไปหมัดเด้อขันบ่หมัดแล้วบ่ได้หายไปนำได้ อาหารหนามาดูหันหนามายิ้ม คนจะมาเป็นตาหักอะแต่บ่
บักลาอยากไปนำ
เอ้ย โอ้ยจักสิว่าโตอีหยังอายิ้มหวานเด้อ บักเตะคือเป็นแนวนั้นบ่
ตอนแรก
ไอต่อเลยปะ ต่อเลยแต่เท่ อาหารมายิ้มหวานดูเต้ หันมายิ้มหวานดูเต้
เออเออ มัดมัดค่ะ มัดค่ะแล้ว
ตรินตริน หายน้ำเนี่ยเพชรโหลดมาหายน้ำอีกอีก
ไปลงไป ลงไป
เอาของเขาเลยแต่ว่า
ยอมลงได้
ไปไปยัง
ไม่ใช่แม่ดิค่ะ เปิดไม่ได้เปิดกล้องยี่เลยนะ
เปิด
สบายดีป่าลุง
โอ้ยกู
พากันมาใส่เลยนะ
ซื้อว่าจะไปนอนของแก
เบิ่งว่าเปิด
เฮ้ยขี้เดียดเด้ผมไป
มีแต่นม
แต่นม ให้ไปเท้ากินสะดอก
เปิดร้านแถวกิน
ปะ
ไปลงไป
ที่ไม่ใช่ก่อนนะถ้าติ้งต้อง
เท้าชื่ออุ้มไว้ปะวะ
บ่บ่ลงกระโดด
มันเอาไป
บ่ลงกระโดด
ไปมาลงหลุมแล้วมันบอกนี่อะไร
ปลามาลงหลุมผม
กินปุ่น
จูจูจู
มาค่ะได้ต้องต้องต้องมีซีอิ๊ว
มีขนมไหน
ซีอิ๊วก็น้ำปลาเป็นอันนั้นกระเบิด
อยู่จูเด่นนะมีขนมมาเร็วเร็ว เดี๋ยวไปเปิด
ไปลงลงมันแดดไปไปลงไป ลงไป
เกลือ
ลงนะ บ่ลงแล้ว ว่าจะตากแดดบานเนี่ยบ่ลง
ปะลงลงไปบอกมันห่มพอ
ไปกิน
ไปหยั่วเอา
กินเงาะไปกินเงาะ
จะใช้ลงภูเขาปุ่นนะ
กินเงาะไป
มีถั่วเยอะ เขาจะถั่วใส่ให้มันน้อยหนึ่งเออ
ไปตามไปงานโลดมันกระสอบมาเลยนะไปโลด
อึ๊บมันแดดอึ๊บ
ตะกงสวน
หมดมึงดูไปเท้า
ลง
แค่กีตาร์เก่า
บ๊ายบายกันบ๊ายบายไปเท้ากันแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายไป
กระติ้งตอง
อืม โอ้ยโอ้ยนักช่างในหาสิบกิโลหูตั้ง
มันแข็งอะนะกระโตมันแข็งอะนะ
บ่ลง
พี่น้องพี่น้องเห็นว่าต้นหัวใจโจมลงน่ะกระโตมันแข็งเนี่ยกึ่งจึงอยู่
อ้าวข้าหัว อ้าวข้าหัวแล้วบ่ เต้หน่อยลงไข่บ่เต้หน่อย เต้หน่อยลงไข่บ่ไข่บ่ แดดแดดแดดลงเลยแดด
เอาไป ไปต่อพี่น้องกับเตะหน่อยคาราบาวหน่อย เตะหันมาดู เตะ ยิ้มยิ้มหวาน โอ้ยยิ้มเสด็จ
บ่ยอมลงจะโหลดพี่น้องได้แดดกระสร้างมาจ้ะ คิดคิดไปก่อนเด้อ
พี่เห็นเพิ่น
ว่า
เขาจำบากันอยู่บ่ ไอ้จ้ะ
ลงมานี่ลงมานี่เถ่าสิถามนี่ ไปยังไงไป
ลงไป
โอ้ยมือตอนเฮ้ย
มาไว้มาไว้เถ่าสิถาม
เออ
อืมมันเป็นจุดเป็นด่าง
มา
สบายดีพี่น้อง
สาวมึงบ้านใด
มาเต้
ได้บ่ยอมลงมัน
ไปลงไป
ไปลงไป ไป
แล้ว
ปวดหนา แฟน
แล้ว แข็งอยู่ดิอย่าบ่ลง
เป็นไงขับปุ่น
แข็งอยู่ดิเฮ้ยเห็นบ่เ
ขับปุ่นลงมา
จะได้ลูก
ห็นบ่นมน่ะ
ลงมานี่ลงมานี่
นมน่ะเห็นบ่นมน่ะเห็นบ่ เห็นบ่
ไปไว้ไปไว้
ไปลงเอานมไปไปมา มา มา เอานมนี่ อุ้ยบ่ลง
โอ้ยมึง
เดี๋ยวร้านพี่น้องเลย
สองร้ายกว่า
บ่ลงซะ
เป็นตาสร้างเอาหายคนอีหยังมาเป็นจังซี่
นี่นี่
ถ้าผมบ่ยอมลง
เตะ
นั่นนั่นนั่นมักสลีพุ่นน่ะแนมให้มักสลีพุ่น
ดัก กูบอกช่วยมันลูกนี่
<laughs>
แฮมเตะเตะ
กินจังอ่างกัน เหิดกับบ่สน
คือ กุ้ย
<laughs>
แม่จะเขาเอาคาคารถ
เอาจบมาลงดูมันสิหายอยู่
บ่ลง
บ่ได้ยัง
เรากินขนมขนาดนั้น
ไปกินขนมมา ลง
แหงบนขึ้นยุ่งๆตนัด
<laughs> ยับน้ำ ยับน้ำขึ้น
ตัวเป็นใหญ่ของอีเนาะ
น่ะน่ะเห็นบ่
นางวัฒนัดไปแล้วแล้ว
มือใดมึงจะไปขอบอกกูเนี่ยเด้อบอกแค่จำเด้อ
อีบีไปใช่
เออเออเออ
ไม่ใช่แก
เพิ่นยับขึ้นบ่นะ
อืม
ต้นนี้ฮะ อ่าจะเห็น
เต้ ลงมาพี่
ลงมา ลงมาไปเอาลงกินนมไป
มาเอามากินมาทอดเลย
ฮะนะป้าแบะนะบ่จะได้ติแบะนะ นั่นน่ะนะ
เอาบ่
หรือปลาแว่ไว้
เต้ เต้เอานี่
เอาลงไปแบบ
ลงลงลงเอาแบะนะ
เซตถ่าถ่าแข้งหมดจักเล่นถ่าแข้งวะ
นี่มาเอานี่
เอาคืนนี้
โอ้ย
เอาเลย
ยัง
เขา
ก้อยลงย้ำคืนอีก
โอ้ยแค่จะมากินนะกล้วยทอด
คือเป็นตาตีแต่ว่าอื
ลูกเขามันก็เป็นในนี้
เต้เอานี่
มบ่ดูพอสังเกตหนาพี่น้องคนที่เพิ่นบ่คุ้นเคย
บ่ออก
หน้านี้พ่อมี
บ่อยากให้บ่ให้
อันนั้นป้าแบะเท่านะฮะนั่นนะ
เอาบ่แบ่นะเอาบ่
อันนี้
มันดูสิอุ้มมัน
เอาแบะเด้อ
ยังหึง
เอาบ่แพ้อันมันเถอะ
อืมแกงกระเดเขาโลด
นะที่อุ้มนี่
เอาโลดพูด
ลงซะคันบ่อยากให้อุ้มนะลง
อืม
คือบ่ปากบ่ติ
ใช่
เพิ่นบ่คุ้นเคยเด้เอ้ยเฮ็ดกะบาบ
โหโดเต้
โจ
เฉย
โจลงจะลดผลยาโก้ขึ้นอีกคือเก่า
เต้ เอ้าผัดหนีไปเลย
บ่ปากบ่เว้าไปลงมาหยัง ฮะ
เออนิดเบิด
เอ็นแลนด์น้ำ
บ่
อืมเอา
บ่ปากบ่เว้าไปลงมาหยัง
ซีมึงดูบัด
อืม
มาสิแกให้
กำเลย
มาสิแกให้นี่ แม่บุ้มเด้ แม่บุ้มไปใส่ ฮะ
อาเต้งอแงบ่ให้บ่ให้ไผอุ้มทางนั้นพี่น้องบ่แต่อยากครัวขนาดเบิ่งหน้าดูแต่เก่าเธอสิบ่เป็นจักซี่ได้พี่น้อง
แต่เก่าเด้อยู่เฮือนมาห้อง
หวายอืมปวดเฮ็ดหยังก็ซื่อๆอยู่
เต้เอ้ย แม่บุ้มเด้
ดมเพิ่นดูหะดมเพิ่นดูเพิ่นสิปัดเพิ่นสิอั่นเช็ดแก้มเพิ่นดมเพิ่นดูหะ
ไม่ได้วะ
อืม
บ่เช็ดเนาะ
อู้ลงไปจุงเอาแบะไว้ นั่นนอนนี่ในขนาดนะ ลงมาไว้ ลงมา
ชน
อืมหากหนานะคือเอาบุ่มอยู่นะหากมันอ้วนอีโล
มาชน คือปะเทาบุ่มคักๆเนาะ
ลงมาเอาแบะไว้นะ
ข้างกระต่ายกับศพน่ะ
อืม
พ่อใหญ่โว้นะ
อืมพ่อใหญ่โหนั่นแหละ
ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อใหญ่โว้นะคือบ่ได้ยินเสียง
ในสายมันกับ มันกับบไดอันเนาะแถวๆนี่เนาะ
เป็นแต่แท้ท้องมาแล้วดางมันนะ
อืม
อืมโหดเตะเอ้ย
อุ้ยปีออกแล้วมึงดูชูส่งขานะปีออกเลยชู มึงดูปีออกเลยนี่นะนี่ นี่นี่ปีออกเลยนี่ โอ้ยส่งขามึงดูน่ะน่ะน่ะ นี่ปีออกเลยส่งขานี่
<laughs>
เอ้ย
อัดไว้ไออัดไว้ไออ่ะ
อันเป็นไม่อายนะเผื่อจะปีไปปีกนะฮะเออหนีเมียน
โอ้ย
ลงมาเบิ้งเบิ้งสิเอาเกือบเพิ่น
เออ
ลงมาไว้ลงมาไว้ ลงมาเอา
อืม
ดีสักเสือ
ลงมาเอา ปล่อยมันลงมาดูมันจะลงแล้ว
ไปลงไปเอา ไปเอา
กูไปจูงเอาแบะไว้ จูงเอาแบะดูเต้ไว้ จูงไว้ ไปจูงมาดู ตามมันดูตามมันเบิ่งมันดิเว้ย
อืมฮะเด้นะเริ่มเลยเด้เริ่มแล้วแม่นมาตื่นบ่แบะนะ
ไปมันดู
แบะโซนร้านจะเด้อ <laughs> เห็นแก
บายมันดู ลุกดู มันหู้ใครแล้วมันบ่อยากหยอกคือคนนี่
อืม
ลุก
ให้มันนอนอย่างแหละให้มันจับเออ
จับดูเต้ บายดู บายดู เอ้า นั่นนั่นลุกเลยนะนั่นมันลุกเลย
ห่วยห่วยคือมาจากมาสักกะดีอุนนี่ปะชิโดนมาตำทางนี้จ้ะ
มันมันมาก มันมากเกี่ยวออก บายมันดูเตะ บายดู
เบิ่งไว้
บายดูนะเอ้า เจ๊เอ้ยกูโพด
อืมเดี๋ยวถ้าเจออย่างบ่
บายมันดูเตะ บายมันดู
ขี่เลยนะ
นั่น
มันหูแบกหู กันบายเฮงเกี่ยวออกแบกอะ
อืมๆปุ๊บมา
เอ้า
ขี่ละขี่ละบางงามขี่ละเออ
ได้ผู้สาวงามละอวดมาอวดอัน
ละขี่ละบางงามครับพวกเรา
เห็นไหม
มันม่านแล้ววะเนี่ย
จะ ไปใส่ ไปใส่
มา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 พี่มา
นี่มันรุดเลยนะ อ๋อ โอ้โห ไว้
ถืออืม
เออ อาเต้งามกว่าภาษามึงเด้อ
ตามจะกินเลย
พี่น้องเอ้ยมาหานี่ก็สมมาพระควรแหละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
ฝากติดตามส่องเอิญเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้า
เลย จ้าแหละเออ
<laughs>
เออเออตี
โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยนะเริ่มเริ่มสีสะเล็ดแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
เด็กน้อย เด็กน้อยก็ออกฤทธิ์
จังนั้นก็ออกฤทธิ์เขาก็แล่นฮอบทีบเลยแต่เบิ่งเด้อเขาเห็นเข็นเขาปุ่นฮะ
ไปนำบ่
จินจินฮะ
ไปนำต